ผบ.ครับ นายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ 1 ประเทศจีนสมัยสาธารณรัฐ วันที่ 8 เดือน 11 ชึกฉักชึกฉักชึกฉัก ขอโทษนะครับ คุณหนูชิงโจว กู้ชิงโจว อายุ 16 ปี คุณนายท่านได้เคยมั่นหมายคุณหนูกับลูกชายนายพลเมื่อครั้งยังเป็นเพื่อนสนิทภริยานายพล เรื่องนี้คุณหนูคงทราบดี ค่ะ ฉันทราบ คุณหวังพูดต่อได้เลยค่ะ คุณหนูอยู่ชนบทมานานหลายปี คงคำนึงถึงอนาคตของนายพลน้อย อย่าว่าแต่คุณท่านเลย แม้แต่คุณหนูเองก็คงจะละลายใจไม่น้อย ที่จะแต่งเข้าบ้านเป็นสะใภ้นายพลใช่ไหมครับ ค่ะ เจ้าขุนมูลนายพวกนี้ ก็แค่อยากให้ฉันกลับคำ ไม่น่าเชื่อว่าจะหาข้ออ้างได้ดีแบบนี้ ภริยาท่านนายพล อยากให้คุณหนูนำของหมั้นไปคืน นั่นก็คือหยกที่คุณหนูพกติดตัวตลอดนั่นแหละครับ เพื่อเป็นการยกเลิกการแต่งงาน ในเมื่อการแต่งงานครั้งนี้ทำให้ตระกูลกู้และท่านพ่อลำบากใจ งั้น ฉันจะขอยกเลิกเองค่ะ มอง กำลังกลุ้มใจอยู่พอดี ว่าจะหาข้ออ้างยังไงเข้าเมือง ไม่คิดเลยว่าภริยาท่านนายพลจะให้โอกาสเหมาะเจาะกับเราแบบนี้ ทุกอย่างที่ตระกูลกู้ทำกับเรา สักวันจะเอาคืนให้หมด งั้นคุณหนูเชิญพักผ่อนตามสบายนะครับ ผมนั่งอยู่อีกขบวนหนึ่ง มีอะไรสามารถเรียกใช้ได้ครับ ได้ค่ะ ปูนปูน ตระกูลกู้ ฉันมาแล้ว ชึกชักชึกชัก กลิ่นเลือด นั่นใครอ่ะ ขอหลบหน่อย คุณ เฮ้ มีปืนด้วยเหรอ ค่อยๆ ดึงออกมา ร้องสิ ร้องดังๆ ไม่งั้นฉันจะปาดคอเธอนะ ร้องเร็วสิ คนอื่นที่เข้ามาปล้ำเขาจะปิดปาก แต่หมอนี่เป็นอะไรบ้าอะไรเนี่ย ถึงสั่งให้ร้อง ตึก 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 ร้องเร็วสิ ไม่งั้นฉันเอาจริงแล้วนะ ปัง อ้า